พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ก็ดีใจอะครับว่าราคาเปิดออกมาราคาที่นักลงทุนว่าตลาดทุนให้ความสนใจกับตัวบริษัทมากหุ้นของตัว ITNS เองเนี่ยวันนี้เปิดตลาดมาก็เป็นที่ชื่นมื่นดูดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองหุ้น ITNS เองเนี่ยกำลังจะเติบโต เพราะฉะนั้นเองในระยะทาง 1 3 หรือ 5 ปีเนี่ยอยากให้มองไกลมากกว่านี้ที่มีอยู่เพราะว่าเราจะเติบโตอีกมากมากครับการที่เอาบริษัทเข้าตลาดครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของตัวบริษัทที่เราจะขยายกิจการของเรา เราเอาหุ้นมาเข้าตลาดเอง เราก็จะมีความน่าเชื่อถือกับตัวลูกค้าเองแล้วก็สถาบันการเงินเองเนี่ยนะครับเป็นจุดเริ่มที่ทำให้บริษัทเนี่ยขยายยอดขายได้เยอะเลยครับ3หรือ 5 ปีเนี่ยคิดว่าเราจะเติบโตจากยอดขายนะปี 65 ก็ไปประมาณ 4 เท่าตัว 5 เท่าตัวประมาณนี้ครับเงินที่ได้จากการลงทุนครั้งนี้เราวางแผนไว้ 3 อย่างอย่างแรกก็คือไปทำธุรกิจที่เราเคยทำณอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับที่เรามีความชำนาญอยู่แล้วนะเป็นงานรับเหมาติดตั้งระบบสารสนเทศ maintenance อันนี้นะครับเป็นภารกิจแรกภารกิจที่ 2 คือเราไปให้เช่าตัวอุปกรณ์ธุรกิจที่เราจัดจำหน่ายเนี่ยเพราะว่าเรามองว่าให้เช่าเองเนี่ยยังมีตลาดอยู่เยอะมากธุรกิจที่ 3 คือก็เตรียมเงินทุนไว้อีกก้อนหนึ่งสำหรับไปลงทุนกับบริษัทอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรา เพราะเราอยากจะเติบโตหลายๆด้านพร้อมๆกันด้วย ธุรกิจให้เช่าปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณสัก 2%แต่ว่าเราเคยทำไปถึง 10%แต่ว่าธุรกิจให้เช่าเองเนี่ยต้องใช้เงินทุนเยอะคือมันจะกลายเป็นว่าเช่า 3 ปีเช่า 5 ปี ซึ่งหมายความว่าเงินทุนที่เราลงไปเนี่ยเราจะเก็บเงินกลับมาได้ อาจจะกลายเป็น 3 ปี หรือว่า 4 ปีหรือว่า 5 ปีนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีเงินทุนพอสมควร ซึ่งทำให้ผู้เล่นในตลาดตรงนี้ยังน้อยอยู่ แต่เรามองว่าตลาดตรงนี้ยังใหญ่มาก ธุรกิจให้เช่าคืออะไรก็คือธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศที่เราจัดจำหน่ายนี่แหละบวกกับ MA เข้าไปแล้วเราก็ไปขายไปให้เขาเช่าเป็น 3 ปี 5 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ย margin ก็บวกพวกกำไรจากดอกเบี้ยเข้าไปได้ แล้วก็บวกพวก maintenance ใส่ value add on เข้าไปกับตัวบริษัทได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจตรงนี้มองว่าเป็นธุรกิจที่มีกำไรค่อนข้างจะดี แล้วผู้เล่นในตลาดเนี่ยมีน้อยเพราะว่าผู้เล่นในตลาดก็ต้องมีเงินเหมือนกัน เนื่องจากธุรกิจให้เช่าเองเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไป ถึงเรารับสัญญามาเนี่ย50 ล้าน แต่ว่าโดนกระจายกลายเป็น 5 ปีอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราจะรับได้ปีละประมาณ 10 ล้าน 10 ล้าน 10 ล้าน 5 ปี ธุรกิจให้เช่าเนี่ยจะโตค่อยๆโต จะไม่ได้โตแบบพรวดพราดเข้าไปเลย ธุรกิจหลักของเราคือจัดจำหน่ายเรามีสัดส่วนอยู่ประมาณ 73%ธุรกิจ MA รับ maintenance อุปกรณ์เรามีอยู่ 25%นอกนั้นเป็นธุรกิจให้เช่า ตลาดยังถือว่าใหญ่มาก เราก็จะกิน Market Share อยู่ 5%นะในอีก 3-5 ปีครับ ก็ยังถือว่าน้อยอยู่เพราะว่าตลาดยังถือว่าใหญ่มาก และการเติบโตของตัวตลาดเองเนี่ยก็ยังเติบโตปีนึงประมาณ 6%อยู่ด้วย ตัว 5%เนี่ยเราคิดว่าเรามั่นใจว่าเราถึงแน่ๆครับ เราปิดเมื่อเดือน 6 เรามียอดขายอยู่ 175 ล้านกำไรอยู่ 22 ล้าน backlog เรามีอยู่ 520 ล้าน คาดการณ์ว่าเราจะรับรู้รายได้ 370 ล้านณสิ้นปีนะครับ เรามีภาคเอกชนอยู่ 55%ภาครัฐอยู่ 45%เราพยายามที่จะ balance สัดส่วนตรงนี้ไว้ครับ เพราะว่าเรามองว่าเรามีลูกค้าทั้งสองรายอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยทำให้บริษัทเนี่ยเติบโตอย่างมั่นคงมาก
หุ้นตัวนี้เขามีจุดแข็งอยู่หลายหลายจุดแรกเลยเขาก็เป็นหนึ่งใน partner ของ ในระดับ Gold Certificate Partner ของ Cisco Cisco เนี่ยเขาเป็นเจ้า Market Share ในเรื่องของตัวอุปกรณ์ทางด้าน IT อันที่ 2 เองเนี่ยเขาเป็นก้าวย่างแรก ถ้าจะเห็นก็คือว่าฐานทุนไม่ได้ใหญ่มาก การเข้าสู่ตลาดทุนในครั้งนี้จะทำให้ ITNS เนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าไปสู่ธุรกิจที่ทางพี่สมชายตั้งใจเอาไว้ อย่างเช่นที่ท่านพูดเมื่อสักครู่ว่าเป็นธุรกิจทางด้านการให้เช่าอุปกรณ์ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่มาตลาดใหญ่มาก แต่ไม่ค่อยมีใครเล่น เหตุผลเพราะว่าต้องบริหารความเสี่ยง เราอุปกรณ์ไปให้เขาเช่า เราทำสัญญาประมาณ 3 4 หรือ 5 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารความเสี่ยงของลูกค้ากลุ่มนี้เราต้องดูให้ดีเพราะเขาอยู่กับเรานานเลยไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปเล่น แต่เนื่องจากว่าเรามีการเตรียมพร้อมในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงตรงนี้ วันนี้เรามีเงินทุน ลูกค้ากลุ่มนี้เป็นลูกค้าที่มีข้อจำกัดเรื่องเงินทุน แล้วก็อาจจะมีข้อกังวลในเรื่องการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ก็เลยทำให้เขาอยากได้เป็นลักษณะของการเช่าอุปกรณ์มากกว่า และตัวนี้เป็นตัวที่เนื่องจากมันไม่มีคนเล่นเยอะคู่แข่งขันก็ไม่เยอะเพราะฉะนั้นเราก็จะทำ margin ในส่วนนี้ได้สูง ซึ่งเงินทุนส่วนหนึ่งที่ได้จาก IPO เราก็จะเอาไปใช้ในส่วนนี้ด้วย ตัวนี้เป็น recurring income recurring income ของเราเนี่ยมี 2 ส่วน ส่วนแรกคือการให้เช่าอุปกรณ์แต่อันที่ 2 ก็คือเรื่อง MA คือพอเราขายอุปกรณ์เราออกแบบติดตั้งระบบเสร็จแล้วเราให้การดูแลบำรุงรักษา แล้วก็มีเรื่องการให้เช่าสองส่วนนี้เป็น recurring income เราทำสัญญาทีหนึ่ง3 ปี 4 ปี 5 ปี เชื่อไหมคะว่าจริงๆแล้วว่ารายได้ในส่วนนี้สามารถหล่อเลี้ยง fixed cost ของบริษัทได้ ส่วนที่เหลือคือเรื่องของการทำออกแบบติดตั้งนี่คือเป็นส่วนที่ทำ margin ล้วนๆเลย ถ้าเรายิ่งทำเยอะก็ยิ่งได้เยอะอันนี้เป็นตัวที่น่าสนใจ การเติบโตของ ITNS เนื่องจากอยู่ในอุตสาหกรรม IT IT เนี่ยมูลค่าปี 64 ที่ล่าสุดที่ Gartner ให้ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการวิเคราะห์ industry เนี้ยมูลค่าของตลาดประมาณ 870,000 ล้าน ซึ่ง ITNS เองอ่ะมี Market Share อยู่แค่ 0.86 แต่เรายังมี Market Share เยอะมาก ธุรกิจนี้ไม่ได้แข่งขันด้วยราคา แข่งขันกันด้วยความเชี่ยวชาญประสบการณ์เพราะเนี่ยเรามีโอกาสมากในการที่จะเข้าไปในตลาดนี้ และตลาดนี้ค่ะเติบโตทุกปีนะคะ ปีหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยคือ 6%กว่า ในขณะที่ GDP ของประเทศที่เจอเรื่องโควิดเรื่องอะไร ถ้าไปดูแล้วธุรกิจ IT ไม่ได้รับผลกระทบ เขาติดลบแต่เราบวก แต่อาจจะบวกน้อยลง แต่ถ้าเกิด GDP ขึ้นเศรษฐกิจมาปุ๊บ IT ก็ไป แล้ว IT เนี่ยมันเป็น megatrend เราทุกคนตื่นเช้ามาตอนนี้เราออนไลน์ เราต้องประชุมโดยผ่านซูมเราช้อปปิ้ง เราต้องมีระบบบริษัทหรือใครที่ทำธุรกิจนะวันนี้ ถามว่าใครจะทำด้วยระบบเก่าไม่มี มันต้องมีระบบที่เป็น System Integration เข้ามางั้นเลยถือว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นน้องใหม่ตัวเล็กแต่โอกาสก้าวของเขาเนี่ยเยอะมาก ดีกว่าที่เรา life cycle ของเขาเนี่ยอยู่ในช่วงแรกคือเป็นช่วง high ถ้าเกิดเราดูประมาณการแล้วเนี่ยในปี 65 ก็จะเป็น high ที่สุดแล้วเราก็มองในอนาคตว่าเราต้องทำเพิ่มขึ้น เหตุผลเพราะว่า backlog as of เดือนมิถุนา 2565 แต่ระหว่างทางอะค่ะที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่กรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยเราก็เข้าประมูลงานมันก็จะมีงานเพิ่มขึ้นมา งานเหล่านี้มันจะเป็น backlog ที่ทั้งของปีนี้แล้วก็จะต่อเนื่องไปจนถึงปี 66 การทำงานของเราอ่ะมันจะเป็นการมองไปข้างหน้า ปีนี้เนี่ยเราโอเคแหละ เราทำ new high ละ แต่ปีข้างหน้าเราก็มองผลว่าเราก็จะทำให้มันเพิ่มสูงขึ้น จากการที่เรามีเงินทุนน่ะมันทำให้เราสามารถที่จะเข้าไปร่วมประมูลโครงการที่จำนวนมากขึ้น แล้วมูลค่าของโครงการก็จะสูงขึ้น อันนี้ก็เป็นจุดเด่น แล้วก็เป็นเป้าหมายของทางพี่สมชายที่จะดำเนินการใน historical เนี่ยเรามีเงินทุนเนี่ยก้อนหนึ่งสมมุติว่าเป็น 1 เท่าเนี่ยเราสามารถเข้าประมูลงานได้ประมาณ 3 เท่า ในอดีตก็จะเป็นอย่างนี้วันนี้เนี่ยเรามีเงินทุนที่เข้ามาจาก IPO เนี่ยประมาณเกือบ 300 ความสามารถในการเข้าประมูลงานของเราเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะคะ อย่างที่พี่สมชายบอกว่าเราจะรับรู้รายได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะในอดีตที่ผ่านมาจากสิ่งที่เราประมูลงาน สมมุติว่าเราได้ครึ่งหนึ่งนะเราก็รับรู้รายได้ส่วนหนึ่ง แล้วเราก็จะมี backlog ที่เรารับรู้จากปีที่แล้วมา แล้วเราก็จะมี recurring income ซึ่ง recurring income ที่เราได้จาก MA กับการให้เช่าอุปกรณ์เนี่ยปีหนึ่งตกอยู่ประมาณ 80-90 ล้าน ก็คือเราแบบ balance แล้วเราไม่อยากจะไปพึ่งพิงส่วนใดส่วนหนึ่ง ที่ผ่านมาคือทั้งลูกค้าภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนที่เป็นลูกค้าของเรา ก็เป็นลูกค้าที่ชั้นเยี่ยม มีการจ่ายเงินที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงตามกำหนดเวลา เราไม่ได้เจอปัญหาเรื่องว่าหน่วยงานราชการจ่ายเงินช้าหรืออะไรเราไม่เจอ ด้วยความที่มันเป็นธุรกิจไอทีมันต้องเดินให้ได้หยุดชะงักไม่ได้ เพราะฉะนั้นรัฐเขาก็ถ้าเราทำได้ตามสเปคเนี่ยเขาก็จ่ายเงินเราทันที อันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบอีกข้อหนึ่งของธุรกิจไอทีค่ะ